สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยช่วงนี้เป็นช่วงของคลิปเหตุการณ์การสู้รบในแนวหน้าครับ โดยเหตุการณ์แรกนะครับก็เป็นคลิปวิดีโอที่ถูกบันทึกได้จากโดรนของทางยูเครน โดยเหตุการณ์นี้ครับแหล่งข่าวบอกว่าเกิดขึ้นบริเวณทุ่งนาทางเหนือของหมู่บ้านเชเลฟยานสกี้ซึ่งตั้งอยู่ในภูมิภาคซาปอริเซียหากท่านไหนนะครับติดตามข่าวสารแผนที่ของช่องเราเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่บริเวณทางเหนือของหมู่บ้านเชเลฟยานสกี้เป็นพื้นที่ควบคุมของทางรัสเซียอยู่ณปัจจุบันโดยในคลิปนะครับจะเห็นว่ามีทหารรัสเซียเนี่ยมีการเคลื่อนไหวบริเวณสนามเพลาะทางเหนือของหมู่บ้านเชเลฟยานสกี้และก็ถูกปืนใหญ่ของทางยูเครนครับเปิดฉากระดมยิงเข้าใส่ โดยเหตุการณ์ต่อมาครับเป็นคลิปที่ถูกบันทึกได้จากโดรนของทางยูเครนในคลิปนะครับจะเห็นปืนครกอัตราจรอย่าง สอง เอส สี่ ของทางรัสเซียแหล่งข่าวนะครับไม่บอกพิกัดออกมาว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนท่านผู้ชมจะเห็นว่าปืนครกอย่าง สอง เอส สี่ ของทางรัสเซียนั้นได้มีการตั้งป้อมที่จะทำการยิงเข้าใส่ตำแหน่งทางทหารของทางยูเครนแต่ก่อนที่เจ้าปืนครกอย่าง สอง เอส สี่ จะทำการยิงเนี่ยมันก็เกิดระเบิดขึ้นซึ่งเป็นการระเบิดที่ไม่ห่างจากตัวเจ้าปืนครกอย่าง สอง เอส สี่ มากนักแหล่งข่าวนะครับบอกว่ามันเป็นลูกจรวดของระบบ HIMARS โดยเหตุการณ์ที่สามนะครับก็เป็นคลิปวิดีโอที่ถูกบันทึกได้จากโดรนของทางยูเครนโดยเหตุการณ์นี้ครับมีการรายงานว่ามันเกิดขึ้นบริเวณชายป่าใกล้ๆกับเครมินาท่านผู้ชมจะเห็นซากบ้านที่ถูกทำลายจากการระเบิดและมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่ทหารรัสเซียเนี่ยเข้าไปซ่อนตัวอยู่จะเห็นในคลิปนะครับว่ามีทหารรัสเซียเนี่ยโผล่ออกมาทำให้ทางยูเครนเนี่ยทราบว่ามีทหารรัสเซียอยู่ตรงนี้ครับและได้มีการส่งโดรนคามิกาเซ่เข้ามาระเบิดโดยการโจมตีดังกล่าวนะครับยังไม่ทราบว่าทหารรัสเซียในดังกล่าวเป็นยังไงบ้างเหตุการณ์ที่สี่นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอจากโดรนของทางยูเครนที่ทางยูเครนเนี่ยส่งโดรนเข้าไปบันทึกภาพเมืองบักมุตซึ่งท่านผู้ชมจะเห็นในคลิปนะครับว่าปัจจุบันนั้นเมืองบักมุตเนี่ยทั้งตึกทั้งอาคารครับได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการโจมตีด้วยปืนใหญ่จากลูกระเบิดทั้งของฝั่งรัสเซียและก็ยูเครนแหล่งข่าวนะครับบอกว่าก่อนที่จะมีสงครามเนี่ยเมืองบักมุตเคยเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองมาก่อนซึ่งปัจจุบันในเมืองบักมุตก็เหลือแค่เพียงซากปลักหักพังโดยแอดมินคาดว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับอาจจะมีปฏิบัติการทวงคืนเมืองบักมุตของทางยูเครนและเหตุการณ์ที่ห้าเหตุการณ์สุดท้ายนะครับก็เป็นคลิปวิดีโอที่ถูกบันทึกได้จากโดรนของทางยูเครนท่านผู้ชมจะเห็นในคลิปนะครับว่ามีระบบวางระเบิดระยะไกล ของทางรัสเซียที่ถือว่าหาดูได้ยากนะครับ โดยระบบนี้เนี่ยสามารถวางทุ่นระเบิดระยะไกลได้โดยการยิงออกไป แต่เหตุการณ์นี้ครับอยู่ดีๆก็มีการระเบิดอยู่ไม่ห่างจากเจ้าระบบวางทุ่นระเบิดระยะไกลนี้ จากแรงระเบิดนะครับส่งผลให้พวกทุ่นระเบิดที่ถูกติดตั้งในท่อปล่อยเนี่ยเกิดการระเบิดกระจัดกระจายออกมา ซึ่งคาดว่าแรงระเบิดดังกล่าวเนี่ยอาจจะไปโดนชิ้นส่วนสำคัญของเจ้าระบบวางทุ่นระเบิดระยะไกลนี้ทำให้มันเนี่ยเกิดการลั่นทุ่นระเบิดออกมา